นี่กลุ่มนี้ดีกว่านี่นี่อ่าสวัสดีครับสวัสดีคร
เอออ่ะมามา น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครั
บั
บ
โหหน้าเป็นกลุ่มก้อนเลยน่ารักมาก
เออ
งั้นพี่ขอจอยด้วยคนได้ไหม อ่าโห
อ่าตรงนี้เลยโอเค
นี
ปั๊บ่ ขอถามเลยแล้วกันว่าอ่าโรงเรียนเนี้ยแบบว่าอยากรู้ไงว่าใครแบบว่ากำลังกำลังฮอตแบบว่าเด่นที่สุด
ค่ะ
เออ
เลย
พี่บีเหรอ ฮอตสุดเลยเหรอ แล้วแหมขอกอดกันทีได้ไหมเนี่ยโอ้ย
ค่ะ
ฮะบีไหนบอกสิว่าใครฮอต
ก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นเติ้ล
หล่อมาก
หล่อ
จริงเหรอไหนบอกได้ไหมว่าเติ้ลเนี่ยแบบลักษณะเป็นยังไง
เออหน้าตายังไง
คือว่าน่ากินนะพี่เข้าใจไหม
น่ากิน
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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถึงจะพาเขาไปกินข้าวใช่ไหม
น่าเลี้ยงข้าว
กินอะไรก็ได้อะพี่
อ๋อ เอาสิเอาสิแล้วตอนนี้นอกจากบอกว่าฮอตเนี่ยตีอะไรเงี้ยได้ข่าวว่าร้องเพลงเพอใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอให้พบให้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำ เพราะรักคงยังไม่พอ
แล้วตอนเนี่ยเห็นมีคนมากระซิบบอกว่าเป็นลุค bad boy ใช่ไหมแบบว่าเท่ๆ
ค่ะ
cool ๆอะไรเงี้ย
ค่ะแบบว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือคือไอ้เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่
โยโยโย่ค่ะ
bad boy แล้วเมื่อกี้ อันนั้นออกไปทางแบบบิยอนเซ่อะไรเงี้ยเออ
แล้วพี่แบดวะพี่แบดวะ
เยี่ยมเนาะซ้อมเยี่ยมนี่เอง
เอ้ยอะไรเงี้ย
อ่าค่ะแย่
อะไรคนหนึ่งอ่ะเก็ตเก็ตเก็ต
ถามจริงถามจริง อ่า get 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 อ่ะ
เกดก็ออกแนวแบบว่า แบบน่ารักเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็แบบว่าเก่งพวกเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงเอง เกตนี่จะออกน่ารักน่ารัก
ออกแบบว่าน่ารักแล้วก็แบบว่าดูแบบคือมันคือ
สูงไหม ลักษณะท่าทาง
ก็ ก็สูงนะก็สูงนะสูงไหม
สูงไหมสูง
สูง
สูงอ่าสูงขาว
สูง
ขาว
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 ออกแนวแบบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ตี
เตเต
พี่
ตีตีอินเตอร์กำลังมาอะไรอย่างนี้เลย
อ่ะ
ใช
หน้า
่
โอ้
อย่างนี้หน้าอย่างพี่ตีป่ะเนี่ย
ย
อ่ะพูดถึงเกตบ้างดีกว่าเกตเนี่ยนอกจากหล่อแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกปะ
ก็เป่า
เออ
เดินได้อะไรเงี้ยวิ่งได้
เดินได้ทุกคนเดินได้หมดพี่
อ๋อค่ะ
แล้วความสามารถพิเศษหรืออะไรเงี้ยเด่นๆเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
อ๋อเป่าแทมเป็ตพี่
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง